สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาบอกเป็น 4 วิธีการหาชิปสำหรับเกม royalcasino นะครับ แบบฟรีๆไม่เสียเงินนะครับ ก็วันนี้เรา จะมาเข้าเป็น วิธีแรกกันเลยนะ วิธีที่ 1 กรอกโค้ด ก็ ให้ทุกคน กดเข้าไปที่หน้ากิจกรรม มันจะ ขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะ ให้ทุกคนกรอกโค้ดไปได้เลยนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ ผมจะขึ้นหน้าตอนที่ยังไม่ได้กรอกไว้ให้นะครับ นี่ พอกรอกเสร็จแล้วชิปก็จะเข้าในกล่องจดหมาย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่มันก็จะเป็นลิงก์ให้เราเลยนะ เรากดเข้าไป ใน ระบบหลังบ้านของเราได้เลยนะ งั้นเราก็ไปวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ก็ วิธีที่2 เล่นเกม ก็วิธีนี้ก็ ต่อมาจากวิธีแรกเลยครับ เมื่อเราได้ชิปมาแล้วนะ 100,000 ชิป ให้เราไปเล่นเกมได้เลยนะ ผมแนะนำเป็น เกม ยิงปลานะ ผมได้ดีนะ ยิงปลา ไฮโลพื้นบ้านนะ แล้วก็ สล็อตอาแปะ นี่อาแปะนี้นะอาแปะนี้แตกดีครับอาแปะนี้ วิธีการเล่นเกมก็ผมจะมา บอกนะช่วงต้องเล่นช่วงเวลาไหนนะ ก็ เกมยิงปลาเนี่ย เล่นช่วงเวลา บ่ายโมงนะ ถึง5 โมงเย็น ถ้าเวลาอื่นมันจะไม่แตกเลยนะครับ ก็สำหรับไปโลพื้นบ้านเล่นประมาณตอนเช้านะ ผมแตกดีมากตอนเช้า อันนี้ก็เล่นตอนประมาณมืดๆนะครับ 4-5 ทุ่มผมก็แตกดีนะอันนี้ งั้นเราไปวิธีต่อไปกันเลยนะครับ ก็ วิธีที่3ชิป ปันผล นะครับ ก็ชิปปันผลจะได้จากไหน ก็ชิปปันผลจะได้จาก การเชิญนะ การเชิญในทุกๆอาทิตย์เราจะได้ทุกๆวันพุธนะ เชิญ1คนจะได้200,000ชิปนะ ถ้า ทุกคนไม่รู้จะเชิญยังไง ก็ผม ให้ทุกคนเนี่ย นำ โค้ดที่ผมบอกไปทีแรกนะ เอามาใส่ไว้นะ ผมจะแปะโค้ดไว้ตรงแถวในคลิปนะครับ ทั้งคลิปเลยนะ ให้ทุกคน นำไปใส่ได้เลยนะครับเราได้ฟรีๆได้100,000ชิปฟรีๆเลยนะครับแค่วิธีนี้ ก็จะได้ชิปมาเยอะมากนะ5คนก็เท่ากับ1 ล้านชิปแล้วนะ คุณก็ถอนได้ด้วย100 บาทแล้วนะแล้วก็ วิธีที่4ชิปหลังบ้านนะให้ทุกคนกดเข้าไปที่หลังบ้านของทุกคนเลยนะผมจะเข้าไปหลังบ้านแล้วตัดไปเลยนะครับก็ ตัดไปเลยนะครับ ครับเข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้เลยนะ ให้ทุกคนกดสมัครเข้าไปนะทุกคนเข้าเกมนี้คุณสมัครอะไรมานะ สมัครไลน์มาก็ล็อกอินไลน์เข้าไป ล็อกอินไลน์เข้าไปแล้วกดเข้าสู่ระบบเลยครับ กด เข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้าเป็นแบบนี้นะ ก็โปรโมทสะสมนะนี่แบบนี้ ผมก็จะมาบอกก็คือการดึงผลกำไรนะก็ กดเข้าไปที่ค้นหานะนี่ อันนี้จะได้ทุกๆวันจันทร์นะดึง เป็นคลิปปันผลนะดึงได้ทุกๆวันจันทร์นะมันจะไม่เหมือนกันทุกๆวันนะ ใส่ไปแล้วมันก็จะได้ทุกๆวันจันทร์นี่มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะให้คุณกด ได้รับ ดึงผลกำไรไปได้เลยนะ พอดึงไปแล้วมันจะเข้ามาอยู่ในเกมนะนี่ มันจะเข้ามาอยู่ในกล่อง มันจะเข้ามาอยู่ในกล่องจดหมายเลยนะ นี่ตรงนี้ นะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับวันนี้ เป็น4วิธีการสำหรับผมในวิธีการหา ชิปฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเงินนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมี